บทนี้ชี้ให้เห็นถึงความเป็นมิตรต่อกัน งานมากไม่ไหวหวั่น พร้อมใจครันต่างร่วมมือ ประโยชน์ส่วนรวมก่อน ยอมผันผ่อนไม่แย่งยื้อ ช่วยกันรักษาชื่อ ไม่ดึงดื้อเอาแต่ใจ เสียงอ่านเป็นจังหวะ ไม่เลยละเอาใจใส่ เครื่องหมายวรรคตอนได้ รู้จักใช้คำบุพบท สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 2 คนละไม้ คนละมือ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลยครับ โตโตพ่อรวมขวดน้ำมันใส่กล่องกระดาษไว้ให้แล้วนะ พรุ่งนี้เอาไปได้เลย เสียงปู่พูดกับพ่อ น้ำมันที่ปู่พูดถึง คือน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หมดสภาพที่จะนำมาประกอบอาหารอีก ผู้คนไม่รู้จะกำจัดน้ำมันชนิดนี้อย่างไร บางก็แอบเททิ้งลงท่อระบายน้ำ คูคลอง หรือไม่ก็ราดทิ้งตามพื้นดิน โดยไม่รู้ว่าน้ำมันเหล่านี้เป็นมลพิษ ซึ่งทำลายระบบนิเวศ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน พ่อของผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยของพ่อรับบริจาคน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปทดลองผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ทุกคนในบ้านของผมสนับสนุนพ่อ จึงช่วยกันชักชวนเพื่อนบ้านทำป้ายประกาศและนำกล่องรับน้ำมันไปตั้งไว้ตามชุมชน แถวละแวกบ้าน ผู้คนให้ความร่วมมือกันดีมาก ปู่จะคอยรวบรวมเพื่อให้พ่อนำไปส่งที่มหาวิทยาลัยทุกวันจันทร์ พ่อไม่เหนื่อยหรือครับขนน้ำมันเต็มท้ายรถทุกอาทิตย์ ผมถามพ่อ ไม่เหนื่อยหรอก ถึงเหนื่อยก็ไม่เป็นไร ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ นอกจากจะช่วยตัวเราไม่ให้เดือดร้อนกับมลพิษต่างๆแล้ว ชุมชนยังสะอาดน่าอยู่ ช่วยรักษาโลกให้ร่มเย็น ถึงแม้ว่าสิ่งที่พ่อทำจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเสียเลย นี่ล่ะพ่อผม ตั้มตั้มเดี๋ยวไปตลาดกับปู่นะ ปู่เรียก อ้าวผมก็ว่าจะชวนตั้มไปตลาดเหมือนกันพ่อถวง ผู้ชายบ้านไหนเป็นอย่างไรผมไม่รู้ แต่ผู้ชายบ้านผมชอบไปจ่ายตลาดทุกคน ทั้งปู่และพ่อ ปู่กับพ่ออาจจะผลัดกันไป แต่ต้องมีผมไปด้วยทุกครั้ง บางครั้งปู่กับพ่อเกิดใจตรงกันอย่างวันนี้ ย่าคงรู้ใจว่าผมจะไม่เลือกข้างเด็ดขาด เพราะทั้งสองข้างนั้นเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อผมอย่างล้นเหลือ ถ้าผมเลือกฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะน้อยใจนิดๆ ขณะที่แม่ยืนดูอย่างมีความสุข ย่าเลยตัดสินใจด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม เอ้า เป่ายิงชุบก็แล้วกัน ใครชนะก็เอาเจ้าลูกขนุนนี้ไป ใครจะเชื่อว่าปู่และพ่อจะเป่ายิงชุบกันจริงๆไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหรือเรื่องเล่นแบบเด็กๆแต่นี่คือความรักและความอบอุ่นในครอบครัวผมตัวผมเองก็มีความสุขที่จะไปกับปู่หรือพ่อเพราะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้คุยกันแบบลูกผู้ชายเต็มที่ อ้อขอแก้ข่าวหน่อยผมชื่อตั้มครับไม่ใช่ลูกขนุนอย่างที่ย่าเรียกแต่ย่าชอบจำภาพของผมสมัยเด็กๆที่อ้วนกลมเป็นลูกขนุนมาเรียกผมเวลาที่เอ็นดูผมมากกว่าปกตินะครับปู่เป็นฝ่ายชนะเราปู่หลานเลยไปตลาดด้วยกันเราไปทางลัดท้ายหมู่บ้านมีสะพานข้ามคูเดินอีกนิดเดียวก็ถึงตลาดปู่เดินข้ามไปก่อนแต่แล้วปู่กลับหยุดกลางสะพานยกมือห้ามไม่ให้ผมเดินตามปู่ยืนขย่มสะพาน 2-3 ครั้งก่อนจะถอยกลับมาตั้มกลับบ้านไปบอกพ่อขอถังใส่ตะปูแล้วเอาค้อนมาด้วยปู่ว่าไม้กระดานมันเขยื้อนคงตอกตะปูไม่แน่นรีบซ่อมเสียก่อนที่จะมีคนตกสะพานผมกลับมาพร้อมพ่อที่สะพานมีลุงอาน้าทั้งชายและหญิงยืนอยู่กันหลายคนสะพานนี้พวกชาวบ้านอย่างเราๆเพิ่งช่วยกันสร้างเพื่อจะไปตลาดได้สะดวกพ่อหันมาบอกปู่แค่ตอกตะปูเท่านั้นเองครับพ่อเดี๋ยวพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เสร็จแล้วพ่อไปตลาดกับตั้มก็แล้วกันนะครับปู่หิ้วตะกร้าหลานถือปิ่นโตไม่ใช่เรื่องแปลกแทบทุกคนในชุมชนของเราก็ทำแบบนี้ตะกร้าเอาไว้ใส่ของสดของแห้งส่วนปิ่นโตเอาไว้ใส่อาหารสำเร็จรูปปู่บอกว่าที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลงนอกจากจะป้องกันไม่ให้สารพิษเข้าสู่ตัวเราแล้วยังช่วยลดขยะให้โลกถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้เชื่อว่าเราคงอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขแน่ๆปู่แยกไปซื้อปลาส่วนผมแยกไปซื้อหมี่กะทิของโปรดที่ร้านป้าแสงเจ้าประจำพี่ป่องลูกมือป้าแสงใช้ครีมคีบเส้นหมี่ใส่ปิ่นโตอย่างว่องไวยังไม่ทันจะใส่เครื่องครบพี่ป่องเกิดไอกระทันหันยังดีที่พี่ป่องยกมือปิดปากได้ทันพอไอเสร็จแทนที่จะใช้ครีมคีบอาหารต่อพี่ป่องกลับใช้มือข้างนั้นไปหยิบไข่ฝอยและผักโรยหน้าหมี่กะทิพี่ป่องไม่เอาผมพูดเสียงดังด้วยความตกใจก็ผมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องสุขภาพและความปลอดภัยของครอบครัวผมนี่ครับ ป้าแสงหันมาดูพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นป้าแสงดูพี่ป่องทันทีทำอย่างนี้ไม่ได้นะป่องมันสกปรกเป็นคนขายก็ต้องห่วงสุขภาพคนซื้อด้วยไม่ใช่ว่าขายเอาแต่เงินอย่างเดียวถ้าคนซื้อติดโรคจากป่องไปไม่ได้เป็นคนเดียวแต่เป็นกันทั้งบ้านต้องเสียเงินไปหาหมออีกเท่าไหร่สงสารเขาบ้างไม่ใช่ว่าคนอื่นเป็นอะไรก็ช่างแต่ตัวฉันไม่เป็นก็พอ โชคดีของเจ้าตูบที่นอนหน้าร้านได้ลาปากโดยไม่นึกฝันป้าแสงล้างปิ่นโตใหม่เช็ดด้วยผ้าสะอาดจนแห้งแล้วตักหมี่กะทิให้ใหม่ด้วยตัวเองผมยกมือไหว้ขอบคุณป้าแสงที่ป้าแสงนึกถึงความสะอาดนึกถึงอกเขาอกเราไม่เห็นแก่เงินมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมครอบครัวของผมมีประเพณีปฏิบัติกันอย่างหนึ่งคือเมื่อถึงวันเกิดของใครหลังจากทำบุญตามประเพณีแล้วพวกเราจะไปกราบบุพการีของคนนั้นขอบพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูมาอย่างดีใช้ชีวิตที่ดีงามและกราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวจากนั้นเราก็จะไปโรงพยาบาลกันสมัยก่อนปู่กับย่าตากับยายจะไปด้วยแต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้วเราก็ไปกัน3คนพ่อแม่ลูกอ่านมาถึงตรงนี้แล้วอย่าเพิ่งขำกันนะครับวันเกิดทั้งทีแทนที่จะไปสนุกสนานกลับไปโรงพยาบาลดูจะเป็นรางร้ายหรือเปล่าไม่หรอกครับเราไปทำสิ่งดีๆที่เป็นกุศลนั่นคือไปบริจาคโลหิตเสียดายที่ผมยังเป็นเด็กอยู่จึงยังบริจาคไม่ได้ที่หน่วยรับบริจาคโลหิตในโรงพยาบาลมีผู้คนเวียนกันมาบริจาคไม่ขาดสายทุกคนจะมีความคิดเห็นตรงกันคือการบริจาคโลหิตสามารถช่วยชีวิตผู้คนที่ประสบอุบัติเหตุป่วยเป็นโรคร้ายแรงถ้าไม่ได้โลหิตไปช่วยได้ทันเวลาก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้โลหิตที่บริจาคออกไปจากร่างกายก็สามารถสร้างใหม่ชดเชยได้ในเร็ววันแต่ถ้าชีวิตเสียไปแล้วก็เสียเลยไม่มีการสร้างใหม่ช่วยกันคนละไม้คนละมือเช่นนี้เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ประการหนึ่งระหว่างที่รอพ่อกับแม่บริจาคโลหิตผมเดินสำรวจไปทั่วโรงพยาบาลผมจะทำอะไรดีหนอเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้บุคคลที่ผมรักมากที่สุดในชีวิต นั่นไงผมคิดออกแล้วที่โรงพยาบาลจะมีกล่องรับบริจาคเงินเพื่อการกุศลมากมายเช่นมูลนิธิเพื่อเด็กพิการมูลนิธิโรคหัวใจมูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทยและอื่นๆอีกมากมายผมมีเงินติดกระเป๋ามาจำนวนหนึ่งแม้ไม่มากนักแต่ผมยินดีบริจาคช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องร่วมโลกผมหยอดเงินใส่ทุกกล่องจนเงินหมดการช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้เป็นวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านานนั่นก็คือการมีจิตสาธารณะนั่นเองผู้คนในชาติก็อยู่อย่างมีความสุขเป็นการกระทำที่มาจากจิตใจที่งดงามของตนเองโดยปราศจากการบังคับเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เอาละครับตอนนี้มาสู่ช่วงอ่านเสริมกันแล้วอ่านเสริมในวันนี้มีหัวข้อว่าจิตที่ควรพัฒนาจิตสาธารณะ บุคคลที่มีจิตสาธารณะเป็นผู้ที่มีความปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความมุ่งมั่นเสียสละและรับผิดชอบต่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆนอกจากความสุขใจที่ได้ทำบุคคลตัวอย่างอันควรยกย่องว่าเป็นผู้มีจิตสาธารณะเช่นพระอุดมประชาธรอลังกตติขปัญโย เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ตำบลเขาสามยอด จังหวัดลพบุรี ท่านใช้หลักความมีเมตตาและมนุษยธรรม ที่มนุษย์พึงมีต่อมนุษย์ ตั้งโครงการธรรมรักษ์นิเวศ ซึ่งเป็นโครงการต้นแบบบ้านพักผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้าย ให้มีที่พักพิงอันอบอุ่น ท่านดูแลพยาบาล ผู้ป่วยด้วยความนุ่มนวลและน้ำใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ป้อนยา เช็ดตัว ทำแผลให้อย่างไม่รังเกียจ ทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตอีกครั้ง สำหรับผู้ป่วยที่ใกล้จะหมดลมหายใจ ท่านจะอดหลับอดนอน เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด เป็นความอบอุ่น และที่พึ่งสุดท้ายก่อนผู้ป่วยจะสิ้นลมหายใจ ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในนาม นายดาบวิชัยผู้สร้างป่า ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการปลูกต้นไม้สาธารณะเพื่อส่วนรวม ที่บ้านของตน ที่อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง คนส่วนใหญ่ยากจน การปลูกต้นไม้ของนายดาบวิชัย ท่านจะนำเมล็ดพันธุ์ไม้ใส่ถุง แบกจอบหิ้วขึ้นรถจักรยานยนต์ ขี่ไปปลูกในที่สาธารณะต่างๆ จนต้นไม้เติบโต สามารถสร้างอาชีพ และเป็นอาหารให้แก่คนในชุมชนได้ จิตสาธารณะของนายดาบวิชัย เกิดแรงบันดาลใจจากการที่เข้าอบรม โครงการแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง และประทับใจแนวคิดที่มุ่งให้เกิดความสงบสุขของชาวบ้าน และเศรษฐกิจพอเพียง เน้นเชิดชูคนดีที่เสียสละเพื่อส่วนรวม โดยเริ่มต้นที่ตนเอง ไม่เรียกร้องความช่วยเหลือจากใคร นายดาบวิชัยตั้งใจว่าจะปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ครูสุธาสินี น้อยอิน หรือครูติ๋ว ได้ตั้งใจอุทิศชีวิต ดูแลเด็กและเยาวชน ที่มีปัญหาวิกฤตในด้านถูกเอาเปรียบแรงงาน เด็กที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรง ถูกล่วงละเมิดทางเพศ เด็กที่มีปัญหาจากยาเสพติด และติดเชื้อเอดส์โดยจัดทำเป็นศูนย์ดูแลเด็กที่เรียกว่าบ้านโฮมฮัก อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร มีการดูแลเด็กแบบพี่ดูแลน้อง พี่ๆที่อยู่ในศูนย์ก่อนหน้านี้ จะมีหน้าที่ดูแลน้องๆรุ่นต่อๆไป ศูนย์นี้ให้ชีวิตใหม่ ให้ความอบอุ่น ความรัก และความเข้มแข็ง แก่เด็กและเยาวชน ที่จะเผชิญกับชีวิตในอนาคต นอกจากบุคคลตัวอย่างที่กล่าวมาแล้ว ยังมีกลุ่มบุคคลที่มีจิตสาธารณะทำงานเพื่อส่วนรวมในโครงการต่างๆ เช่น โครงการแพทย์อาสา เป็นคณะบุคคล กระทรวงสาธารณสุข ในมูลนิธิ แพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่อาสาทำงานบริการสาธารณสุข ในวันหยุดราชการ ในวันเสาร์ วันอาทิตย์ แพทย์อาสาคณะหนึ่งจะประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล และอาสาสมัครสมทบ โดยมุ่งให้บริการแก่บุคคลในชุมชน ที่อยู่ห่างไกลสถานพยาบาล เส้นทางคมนาคมธุรกันดารใช้เฮลิคอปเตอร์ในการเดินทางปฏิบัติงานตอนเช้า และกลับในตอนเย็น โดยไม่มีค่าตอบแทนแต่ประการใด โครงการครูอาสา เป็นโครงการที่รวมตัวกันของครูเครือข่ายจิตอาสา เป็นครูที่อยู่ในเมือง กลางเมือง นอกเมือง ครูปูเสื่อ ครูเดินเท้า และอื่นๆอีกมากมาย เป็นครูที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู หวังให้โอกาส ความอบอุ่น และความสุขแก่เด็กที่มีปัญหา เด็กด้อยโอกาสตามชุมชนแออัด ตามป่า ภูเขา ตามชนบทที่ห่างไกล โดยจัดสอนให้ความรู้ต่างๆ ตามสภาพ และโอกาส เท่าที่จะทำได้ เด็กคนใดตั้งใจเรียน ก็จะสนับสนุนให้เรียนชั้นสูงขึ้นไป หรือเรียนในทางที่ถนัดและสนใจ จิตสาธารณะเป็นจิตที่พัฒนาแล้ว เยาวชนควรได้รับการฝึกอย่างยิ่ง เพราะผู้ที่ฝึกจิตและฝึกตนดีแล้วเท่านั้น จึงจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ถ้าจิตสาธารณะเกิดขึ้นในจิตของคนไทยมากขึ้น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากขึ้น ประเทศไทยจะเข้มแข็งและสงบสุข ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 2 คนละไม้คนละมือ ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันคราวหน้า สวัสดีครับ